ดีจ้าเช้าจ้า ไปไหนกันดีเอ่ยออกเดิน อุ้ย ไปไหนกันดีเอ่ยออกเดินที่เก่าเวลาเดิม ไก่ก็อยู่เยี่ยมแหละ ไก่ก็ลงหลัง ลงคอน ไปทางนู้นก่อน ไปทางนู้นก่อน ตอนอากาศเช้าๆนี่สาวยังไม่ตื่นเลย วันนี้เศร้าทำไมยังไม่ตื่น ธรรมดาจะตื่นแล้ว ไฟก็ยังไม่ปิด อ๋อ มันหวาน มันตัดหญ้าข้างทางเตียน หวานมันตัดหญ้า ผมทางตัดหญ้าข้างทาง มีแค่ทาง มีแค่ทางตรงนี้ลก ลกยังไม่ได้ทางหญ้าขึ้นอีกแล้ว ยาวอีกแล้วไป ไปหน้าบ้านผู้ใหญ่ก่อน ไปไปหน้าบ้านผู้ใหญ่ ตัดหญ้าข้างทาง ดู ในนี่ก็เป็น ลึก ในนี่ก็เป็นที่ลึก ที่บ้านผู้ใหญ่พอ นก ที่บ้านผู้ใหญ่พออาย อายกลับ กลับแล้ว แค่หน้าบ้านผู้ใหญ่พอ กลับแล้ว อุ๊ยเสียงรถมาด้วย นกยุง นกยุงนกยุงจะล่วงหมดแล้ว ก็ ก็มาข้ามมา เอา เอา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  ไปไหนกัน มานี่ โอ้ย ไก่ ไก่ <coughs> ออกมาป้อป้อป้อคนละคู่ ออกมาป้อป้อตัวละคู่หนู ป้อป้อป้อ อืมอืมอืม เดินดีกว่า เดินดีกว่า แสงเงินแสงทอง แสงเงินแสงทอง หอบแล้ว ตรงนี้ เขาก็ไม่ยอมลุ้นนะก่อนนี้ ถ่ายลุ้นสองที่ปืดปืดพอแล้ว ไม่เอาแล้วก่อนนี้ลก ลุ้นได้แค่นี้ก็ไม่เอาแล้ว โอ้ โอ้ย เดี๋ยวรถเหยียบข้ามมาฝั่งนี้ อืม ไปไหนนะโก้ ไปไกลแท้ไปควบอะไร หมดไปยัง ลง ลงท่งภูเขา ภูเขาลง ไปไหนมา ไปไหนมา ป้า ไปไหนมา ไปทางนู้นอีกแล้วไปทางไหนไม่ได้ได้อยู่ตรงนี้ เดินไปสระดีไหมเนี่ย เดินไปสระไหม แต่ว่า เหนื่อยแล้ว โอ้บัว ไม่แค่มุมนี้แหละ นี่ก็แค่นี้เลยนะสวัสดีจ้า ไปแล้ว